สวัสดีครับผม วันนี้มาฉีดหญ้ามัน แล้วพอดีมาเจอคนนึงมาขุดอะไรอยู่กลางไร่มันเนี่ยฮะเนี่ย เดี๋ยวจะไปสอบถามเขาก่อนว่าเขามาทำอะไรกันนะ ขุด จำอ้าวจำอ้าวเลยนี่ เดี๋ยวผมเข้าไปสอบถามเขาก่อนเขามาทำอะไร
แม่หัวนี้ว่าจะสองเครือแม่มันดันเขือ
ทำอะไรยาย
ขุดมัน
ไหนละมันเครือมันเป็นยังไง
มาดูสิ
ไหนเครือมันนะ
เอาถ่ายเลย นี่
ไหนเครือมันนะเนี่ยเหรอ โอ้อันนี้เครือมัน กินได้ตีเนี่ย
ได้จะงัดเลยนะ
ไหนล่ะ โอ้ เดี๋ยวอย่าพึ่ง
โน่นขุดไว้โน่นอ้นมาจะถ่าย
โอ้อยู่นู่นก็มี โอ้อันนี้เครือ นี่ เครือมันอย่างเนาะครับเขาเอิ้นเครือมันอย่างไรนะอันนี้เครือมันอะไรเนี่ยเขาเรียกอะ
มันใหญ่
คนสีเทพ คนสีเทพเขาเรียกมันใหญ่
มันเหลี่ยมก็ได้
มันเหลี่ยมมันใหญ่เอา
โอ้หักเลยนน้
โอ
นี่ไม่มีที่มือเลย นี่แม่ มันลึกโพด
แหม
เนาะ
นี่กี่หัวนี่
หัวเดียว
อันนั้นไม่ใช่เลย
ไหน
เนี่ยอีกอันหนึ่งอะ
ไหนไม่ใช่
โอ้
ไปงัดอันนู้นถือมา
เอาไปดูอันหนึ่งครับ
ถือมันมา เนี่ยหลุมตรงนี้
โอ้อันนี้นี่
นี่มาดูอันนี้ มันด้านลงหัวเดียวอีก
โอ้อันนี้พี่เบิ้มดู อ๋อ ยายงัดสิ
เดี๋ยว
เอา
สุดง่ายแต่มันสุดดำเทียมเนอะ
เนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน สับมันเลยเลยเนาะอ้น
เอาแล้วแต่ยายแล้วผมไม่รู้
มันลึกเลยเนาะ
ผมไม่มีความรู้ โอ้สับแล้วก็งัดเอาอย่างนี้ เอา
ชุดตีเลยเพียงป๊อ
โห
ไม่ดีเลย
โอ้มันไม่ใช่เป็นหัวใหญ่อะเนาะมันเป็นหัวยาวอย่างนี้เฉยเลย
มัน
อันนี้แล้วก็ไปปอกเปลือกแล้วก็ทำหวานเลย มีขั้นตอนการทำไหม
ดูดิ โอ้เดี๋ยวก็ไปถามเจ๊มอยเถอะ
เลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันไหนนะ
ไอ้
เดี๋ยวถึงไปดูหมูโน่นอีก
นี่นะครับ
ได้สักไปแจกกันต้มคนละหม้อ ไม่แบ่งหา
จะคันเหมือนเผือกเหมือนอะไรไหม
ไม่ขันดอกนึ่งแต่ก่อนให้ต้ม
หรือ เอาลองดู มีอีกไหมเนี่ย
มีขุดไว้นู่นนะ
โอเค
เนี่ย
ไหน
โอ้ย
อันนี้เหลือสองหัวเลยอะหลุมเดียวอะ
หัวมัน ไม่รู้กี่หัวเลย
สองเลย แม่
นี่
แล้วอันนี้กี่อันนี่ไหน
อันนี้มันเป็นกวดและงัดมันเลย
โอ้อันนี้เป็นกวด
ก็
โอ้ดินเหนียวเนี่ยยาย
พี่มอยขุดหลุมเดียวนั่นน่ะ
ได้กี่อัน
ได้พอต้มวันนั้น
ไม่เห็นได้กินเลยวะ
นี่ดีนะ
โอ้มีสองอันเลยนี่ไป สุดยอดเลยโอ้โหนี่หัวใหญ่เลย มีใหญ่กว่านี้อีกไหม
มันเป็นหินอันนี้มันนี่
โอ้โหอย่าบอกนะว่าสามอัน ไม่เอาแกงัดอยู่ครับดูแกงัดอยู่
ทำทิ้งไปเลยนะ ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ดูมันเป็นลูกเป็นแม่นั่น
ว้ายทิ้งซะ
มันไม่ถูกทางลูก มันเป็นลูกเป็นแม่ดิ
เอาเดี๋ยวอันเสร็จอันนี้เราก็จะหยุดละเราจะไปดูวิธีการ
เนี่ย มันเป็นหิน
ทำหวานต่อ ฮึบ ฮึบ
มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ
ไอ้อย่างนี้นี่อยู่ลมเต็มไหมเนี่ยเครือยังไง
เต็มแล้วมึงไม่แรงขุดนี่หัวไม่ดีเลย
เอ้ย ขุดทำอะไรเนาะ
ต้มบาง
เขากินกันเลย เอ๊บ เอ๊บโอ้โห เอาโอเคครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกินกันต่อดูครับ แกมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แกจัดไปนี่ ครับแกก็จะไปให้หลานแกครับแต่ผมก็จะแย่งของแกไปเหมือนเดิม โอ้โห
หัวมันไม่ใหญ่ หมดเรื่องอ่ะ
แล้ว อ่ะโอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ